เป็น stage วันเกิดของโยเกิร์ตใช่ไหม แล้วเราคิดว่าโยเกิร์ตเนี่ยควรจะเป็นรสอะไร
เป็นโยเกิร์ต
รถ
ไม่ใช่รสแบบนั้น
เกิร์ตที่เรากิน โยเกิร์ตของกิน
ขอแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
อันนี้ดูใน TikTok
ใช่ค่ะ original อยู่นี่
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะทำไม่ได้ค่ะ ฉันยังไม่เคยดูเลยจริงๆ เอาเหรอ ใช่ไม่เคยดู เอออยากอยากอะไรเราก็เรียกชื่อตลอดเลยเนี่ยขึ้นมาตอบไหมอยากตอบนักกันเนี่ยเอาไปไปเลยเนี่ยคนอื่นมีตั้งเนี่ยห้าหกคนก็เรียกชื่อคนอื่นบ้าง รู้จักคนเดียวเหรอไม่น่าเออ
เออ เชื่อแล้ว
คุณพี่คุณพี่อย่าปารองเท้าขึ้นมานะ
เชื่อแล้วว่าแข็งแกร่งดุดัน
ไม่เกรงใจใคร ถ้าแข่งดูได้ไม่แข่งกับใครปูเป้ ปูเป้แรปเตอร์
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ